อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน กลุ่นดอกราตรีลอยลงข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวเพียงเดียวดาย ตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้าง พรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุขคนค่ะ
พอๆกับเจสิ
โอ้ย เจสี่ค่ะ <laughs> เจสี่คนโก้ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ณัฐพลนะคะ แต่แต่แต่ดูช่วงล่างนี่จะเป็นณัฐพลอยู่นะ <laughs> สบายดีพี่น้องตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยจะเป็นอีหยังอีกล่ะค่ะ แล้วเนี่ยมือสองมือมาเนี่ยค่ะ <coughs> ข้าวน้ำซ้ำปลาเริ่มบ่อยากแล้วค่ะ สงสัยอันวิตามินเบิร์ดลิตค่ะ สงสัยนะคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ทุ่งนาค่ะ จะลงมาเอาใบตองให้ยายนีค่ะ เตรียมไว้นะคะมื้ออื่นสิห่อข้าวห่อหยังแหละค่ะ พี่น้องเอ้ยห่อข้าวฉลากค่ะบัดนี้โอ้ยเด็กๆเข้ามาทำไม เดี๋ยวเอาใบตองขึ้นให้ยายนีก่อนได้ค่ะว่าน้องบิ๊กน้องบอยกับพารถล่มรถพาล่มหรือรถหรือรถล่มนี่แหละ รถพาล่มหรือคนพารถล่มนี่แหละค่ะ โอ้ยแดดเปรี้ยงๆแล้วพี่น้องเอ้ยขณะนี้สิบโมงแล้วค่ะ ยังไม่ได้เสวยพระกยาหารเช้าเลย มันบ่อยากจะเป็นอย่างยายนี่ก็เป็นบ่อยากกินข้าวคือกันค่ะ นอนนอนนี่นอนดีค่ะ จนบ่อยากลุกเลยค่ะ ผูกใบตองกันอยู่ฟังผูกโอ้ยอยู่ในหนองนี่แหละพี่น้องเอ้ยนางสิเฮ็ดขนมคือนางสิห่อข้าวต้มล่ะอืมบ่มีแตนบ่คะรอดไปนี่นี่อย่านะ โอ้ยเก้าอี้อันนี้ก็บ่ได้เอาขึ้นอืมเดี๋ยวจะเอาขึ้นก่อน โอ้ยไม่มีแตนนะคะ คุณด็อกเตอร์แตนโอ้แน่บักม่วงนั่นนี่ผู้ใดมาลักไปกินนะคะ ฉันอุตส่าห์จองไว้นี่ปักสีดาคือหลายแท้คะกินหมักสีดาก่อนไหมคะว่าสิไปโรงเรียนอย่างงี้ว่าเห็นเพิ่นลงคลิปก็โอ้ยมักสีดาป่าค่ะนอนเจาะหรือเปล่าว้ายหมด ไม่เป็นฝาดฝาดหวานหวานอร่อยอยู่นะคะมักสีดาน้อย โอ้ยจะแม่นเอาไว้อยู่ไก่เนาะใบตองเลยก็ได้ อืม ก็อร่อยดีอยู่ค่ะ โอ้ยเนาะ มาสร้างพิษแหละแหละ ผิดทางค่ะ บ่ได้ลองมาใส่อ้ายกบ อืม บ่ได้ลองมาใส่เบ็ดกบในหนองนี่จักว่าได้พี่น้องโอ้ยต้นจมเจียมจมเจียมอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ข้าวก็กำลัง กลมพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ข้าวข้าวน้อยนี้มีแต่ข้าวกลางกับข้าวงัน ก็ไม่หม่องใส่อยู่ได้หรอพญาคันเราก็ใส่อยู่ได้หนึ่งเนาะ สงสัยบ่ได้ค่ะ มันบ่กิน อืม กล้วยนี่สิสุกคาเครือเลยได้นี่นะ ตรงแห้งขนาดเลย บ่ได้มาตัดขึ้นไปบ่มเนาะ โอ้ย มิแต่มองให้รอดนะคะ นี่อะไรอ่ะ รังนกแถ แต่ไม่มีนกค่ะ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอโอ้ยกระถิน กระถินแก่ค่ะโอ้เป็นแต่ใส่ตำมะคุงแซ่บนะคะ อันนี้มากระถินหน่อยนะคะ อยู่ที่คันหนองนี่แหละค่ะ กินแล้วปากเหม็นค่ะ นางตุ้ยๆบอกว่าผู้หญิง ผู้หญิงห้ามกินบักกะถินค่ะ มันสิเฮ็ดให้เหม็นนางว่า ก็เหม็นคือเก่ามันนั่นแหละ โอ้ยเหี่ยวหมดแล้ว เหี่ยวหมดแล้วใบตองยายนี โอ้ย โอ้ละเนาะ เดี๋ยวสิฉีกเอาเลยค่ะ ทำไมพวกเธอยืนเจ้าเด็กเด็กอยู่นางลอล่า ใส่ใส่ละค่ะ พวกหล่อนอิ่มกันแล้วเหรอ ฮะ คือไปฉีกอยู่เฮือนรถเป็นไดคะ มันแดดนี่ มันแดดมากๆ มันเหี่ยวเกินแล้วค่ะมันเหี่ยวเกินไปแล้วนี่นะ รู้สึกว่ามันจะเหี่ยวเกินไปแล้ว คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงมันดังที่เป็น เอาไปฉีกหยุดเทียงหน้าดีกว่าค่ะเพราะว่า มันร้อนค่ะโอ้ย สมหอนมาเอาเถอะเด้อ ฉีกเอาอยู่นี่แหละค่ะจังสิเอาขึ้น มันเหี่ยวเกินไปแล้วล่ะค่ะนี่มันเหี่ยวเกินไปแล้วมันสิห่อได้ปะนี่ เหี่ยวเกินก็ไม่ดีนะคะ ห่อเข่าอีกแล้วค่ะห่อเข่าฉลากนะคะบัดนี้ ทำบุญอีกแล้วห่อเข่าแล้วล่ะจ้ะ ออกพรรษาลาพระเจ้าบัดนี้ละก็ได้ โอ้ยมันเหี่ยวเกินแล้วนี่นะ ห่วยห่วย คุณจะปิวไปไหนล่ะ เมื่อสิทธิ์ของใจ บ่ไปถึงฝั่งของแฟน คนหาเขามีพรมแดน อ้อมแขนอายมีเจ้าของ คนหาบังเอิญ ส่วนเกินหัวใจ คือน้อง ถูกความจริงยื่นฟ้องต้องเก็บข้าวของ ออกจากห้อง ใจ ไม่ได้เอามีดนะ มีดก็ไม่มี ทุกอย่างสายไป หากใจคิดจะคบกัน คนที่เขาครองมานาน วาดฝันอายเป็นเจ้าของ คนหาบังเอิญ โอ้โอ้ ส่วนเกินหัวใจคือน้อง โอ้ย มันต้องมีมีดเนาะ มันจะหยาบหยาบนะ ห้ามห้ามฉีกนะคะ อากาศแบบว่าวอลลุ่มอยากออกพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็แบบ ไม่ค่อยแบบ กระปรี้กระเปร่านะคะมันเป็นยังไงอ่ะ เขาทำก็บ่อยากนี่มันเป็นจังไดมันเป็นจังไร นี่ก็จมเจ็บแอวอีกแล้วค่ะ โอ้ยฉันสีข้างขืนจะบอกค่ะ มันเหี่ยวเกินไปเนี่ย งวดนี้นั่งสิห่อข้าวต้มนางว่า <coughs> ข้าวต้มมัดค่ะ โอ้ย ขาดกระติกกระตอนมาแล้ว บ่มีรถ บ่มีบ้าน บ่มีงานดีๆคือเพิ่น บ่เคยถือ ความฝันเอิ้น ไปกินข้าวนำสักวัน คำไอเว้า เอามาอ้าง หาทางย่างปล่อยมือกัน ไอฮูบ่ ว่าความคิดนั้น ใจน้องบ่เคยมี หักคือหัก สู้ซอยกัน บ่เคยย่านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ทำ จากคำ อ้อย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  น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดรู้ อยู่แพงผู้ใดน้อมา เปลี่ยนแปลง ความคิดอาย ให้ท้อให้ทำ บ่มีกะสร้าง บ่มั่งกะหา ขอแค่มีอายอยู่น้ำ เมื่อเอิญสิเป็นจังได้ก็ตาม น้องบ่ได้ต้องการ อีหยัง พอยังขันบ่ค่ะ อำมักหุง ต้มมาม่า หนึ่งปลาลวกผักจำแจ่ว แค่อิ่มท้อง ก็มีแห้งแล้ว ง่ายอยู่ง่ายคือหยัง จับมือกัน สู้ซอยกัน เฮ็ดใจใหญ่ๆเธอสร้าง <coughs> ฮู้บ่ หรือน้อยใจอีหยัง ที่หลังอย่าเว้าแบบนี้ ฮักคือฮัก สู้ซอยกัน บ่เคยอ่านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ทำ จากคำน้องเคยเว้าบอกว่าน้องอยาก มีชีวิตติดหรู อยู่แพงผู้ใดนำมา เปลี่ยนแปลง ชีวิตอาย ให้ถ้อยคำ บ่มีกระสาง บ่มังกะหา ขอแค่มีอายอยู่น้ำ มืออื่น สิเป็นจังใด ก็ตาม น้องบ่ได้ต้องการ อีหยัง โอ้ยหน่อยลงหน่อยลง วันนี้มีรู้สึกว่าอาจจะอารมณ์ดีค่ะมาร้องเพลงสู่พี่น้องฟังนะคะ ห่วยให้กระขาดกระติกกระตอนเขาก็ว่าว่าอารมณ์ดี เดี๋ยวเอาไปตองให้ไอ้นี่แล้วจังสิลงไป ส่องเบิ่งน้องบิ๊กน้องบอยกับพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปโรงเรียนคือว่าแหละถนนหนทางบ้านเฮานะกา <coughs> คือเห็นนั่นแหละ จากว่าว เมีย เมียนำ มันเป็นคลื่นเป็นหยังบัดนี้ขี่รถแล้วมันตกหลุมตกบ่อแล้วมันก็เสียหลักบัดนี้ เจ็บทั้งอ้ายทั้งน้อง เจ๊บัวกำลังไปหาหน่อไม้เพราะว่า ลูกชายพารถล้มรถพาล้ม เลยไม่ได้อะไร <coughs> วันนี้ก็ แต่ยังบ่ได้ไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่แถวบ้านแถวเรือนนั่นแหละค่ะ เตรียมจะห่อข้าวห่อน้ำ ให้น้องทิพย์อัน <coughs> ผ้าบักผ้าไว้ให้ นี่ก็คือชี้ไว้มื้ออื่นพุ่นละค่ะ ใส่ตู้ไว้คันมันเหี่ยวเกินไปก็ได้ มันก็เหี่ยวเกินไปแล้วนะเนี่ยตากแดดเหิงเกินไปแล้วนี่ ยายนี่ก็ได้โอ้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะพี่น้องค่ะเตรียมใบตรงใบตองเตรียมห่อข้าวฉลากมื้ออื่นค่ะมื้ออื่นห่อวันศุกร์ใส่บาตรค่ะ วันศุกร์ใส่บาตรมื้อนี้วันที่อะไร แปดเก้าสิบ พอดี บุญแข่งเรือ บ้านเจลานเลยนะพี่น้องเอ้ย อาจจะได้ไปนะคะบุญแข่งเรือปีนี้เพราะว่า <coughs> สองปีสามปีขึ้นหลังนะบ่ได้จัดเพราะว่าน้ำท่วม แล้วปีนี้นะปีนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ โอ้ยสิปิวไปใส่ค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องค่ะเอาเป็นว่า จบคลิปเพียงสนิทก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าแล้วกันค่ะ ลงพุ่นละค่ะ ไปเยี่ยม ซองเบิ่งน้องปิ๊กน้องบอย หาหญิงเจี๊ยบพุ่นละค่ะบ่ฮู้นางตื่นยังบ่ได้เห็นนางนะคะในน่ะเห็นแต่ยายบัวไป หาหน่อไม้ค่ะเราติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางด้วยนะคะ